ขั้นตอนลงทะเบียนกดรับสิทธิ์โทรฟรี 100 นาที ไปดูวิธีการกันได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆ แบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไป และฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับกับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน สิทธิประโยชน์เพื่อพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกท่านนะครับและข่าวสารจากทางภาครัฐบาลด้วยนะครับล่าสุดวันที่ 1 พฤษภาคมนะครับกสทช.ร่วมกับอีก 6 ค่ายมือถือนะครับ พร้อมให้ประชาชนนะครับ กดนะครับ รับสิทธิ์นะครับโทรฟรี 100 นาที นาน 45 วันลงทะเบียนภายใน 15 วันเพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายช่วงโควิด -19 ระบาดโดยมีเงื่อนไขว่าคนที่จะรับสิทธิ์โทรฟรี 100 นาที 1 สิทธิ์ต่อ 1 ค่ายทั้งแบบเติมเงินและรายเดือนได้รับทุกค่าย เช่น มีเบอร์มือถือ 3 ค่าย ค่ายละเบอร์ ได้รับสิทธิ์ทั้ง 3 หมายเลข แต่ต้องเป็นซิมที่ลงทะเบียนก่อนวันที่ 31 มีนาคม 2563 เท่านั้นนะครับ วิธีการนะครับขั้นตอนแรกนะครับก็ ให้กดที่เครื่องหมายดอกจัน 170 ดอกจันนะครับแล้วตามด้วยหมายเลขประจำตัวบัตรประชาชนนะครับแล้วตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกดโทรออกนะครับเมื่อทำขั้นตอนนี้แล้วนะครับก็ จะได้รับ SMS นะครับนี่นะครับบอกว่ากรุณารอรับ SMS แจ้งผล การตรวจสอบรับสิทธิ์ภายใน 3 ชั่วโมงนะครับก็จะมี SMS นี้เข้ามานะครับ บอกว่าคุณได้รับสิทธิ์โทรฟรี 100 นาทีทุกเครือข่ายนาน 45 วันจาก AIS รัฐบาลกสทช.กรุณารอรับ SMS ยืนยันเพื่อเริ่มใช้งานนะครับ ตรงนี้ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการนะครับง่ายไหมครับนี่นะครับง่ายมากเลยนะครับ ดอกจัน 170 ดอกจันแล้วตามด้วยหมายเลขบัตรประชาชน แล้วตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการนะครับรอรับ SMS อย่างเดียวได้ทุกคนนะครับ วันนี้เริ่มเป็นวันแรกนะครับ ไปจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคมนี้นะครับ ส่วนคนที่จะไม่ได้รับสิทธิ์ก็คือคนที่ ซิมเนี่ยลงทะเบียนไว้ในนามของบุคคลต่างชาติ แล้วก็กรณีที่ 2 ก็คือซิมลงทะเบียนไว้ในนามนิติบุคคลนั่นเอง ส่วนใหญ่ก็จะได้รับกันหมดทุกท่านทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอขั้นตอนการลงทะเบียน กดรับสิทธิ์โทรฟรี 100 นาที เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกับนายเอกได้ตลอดเวลาเลยนะครับ ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้านายเอกมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไป ก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับทุกท่านมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่า
สิทธิ์เนี่ย
คลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์
แต่ละกลุ่มนะครับ กลุ่มที่ 1 ถึงกลุ่มที่ 4 มีจำนวนมากซึ่ง
ออกไป
จะทำให้การตรวจสอบของผู้พิทักษ์สิทธิ์เนี่ยที่รับผิดชอบโดยตรงไม่เพียงพอทั่วถึงก็
และฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ
ให้คลังจังหวัดเนี่ยพิจารณามอบหมายนะครับบุคคลนะครับซึ่งเรียก